เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข ห้าสอง
ไปข่าวต่อไปกันดีกว่า
มาทางด้านนี้ดีกว่าค่ะ คุณจั๊กจั่นนะคะ ยังไม่จบไม่สิ้นกันสักทีค่ะ กับนี่เลยนะคะ อดีตผู้จัดการส่วนตัวที่ก่อนหน้านี้นะคะ ตอนที่คุณจั๊กจั่นเองเนี่ยจะจะแต่งงานเนอะก็มีดราม่ามากมาย
อืม
มีเรื่องราวเกี่ยวกับทางผู้จัดการเก่าของคุณจั๊กจั่นเองที่มีข่าวไปปล่อยข่าวพูดนี่นั่น
ค่ะ
เราคิดว่าเรื่องนี้จะจบลงแล้วนะคะ แต่มาถึงวันนี้ค่ะ คุณจั๊กจั่นบอกเลยนะคะว่ามันยังไม่จบอีกค่ะสำหรับคุณจั๊กจั่นนะคะอคัมย์สิริกับอดีตผู้จัดการส่วนตัวนั่นก็คือคุณอาบีนั่นเองนะคะ
อ้าว
ซึ่งตอนนั้นมีประเด็นที่โหดังมากโลกสองใบ
อืม
โลกคู่ขนานสองใบนะคะตอนนั้นเป็นดราม่าที่ดังในโซเชียลมากๆเลยนะคะ
จริง
ถึงแม้ว่าตอนนั้นนะคะอาบีเองเนี่ยจะออกมายอมรับผิดออกมาขอโทษอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ทางด้านคุณจั๊กจั่นค่ะ ยืนยันจะฟ้องร้อง และตอนนี้นะคะยังคงอยู่ในขั้นตอนของคดีความค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยโอ้โหมันทำให้เหมือนเรื่องราวการแต่งงานของเธอเนี่ยนะคะ เกือบจะแบบว่าต้องแบบมีปัญหาอะไรมากมายเลยทีเดียวใช่ค่ะ
งานแต่งงานเกือบล่มอ่ะ
คือมันเป็นเป็นชีวิตของคุณจั๊กจั่นเลยนะตอนนั้นนะคะ
อืม ค่ะ
ล่าสุดค่ะก็ยังมีเรื่องกวนใจนะคะ หลังจากที่คุณจั๊กจั่นค่ะทราบว่าอดีตผู้จัดการนะคะ ได้นำชื่อของคุณจั๊กจั่นค่ะ ไปแอบอ้างนะคะ ถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้อีกแล้ว ซึ่งคุณจั๊กจั่นเองก็ไม่รอช้าค่ะคราวนี้นะคะ รีบออกมาเคลียร์กันให้ชัดๆเลยค่ะว่า ที่ผ่านมานะคะตนเองและอดีตผู้จัดการนั้นนะคะ ไม่ได้มีความสัมพันธ์ หรือว่าเกี่ยวข้องไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่ง หรือว่าเรื่องอะไรต่อกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งคุณจั๊กจั่นเองก็มาเคลียร์ผ่าน ไอ จี Story ให้ทุกๆท่านได้ทราบกันเลยรวมถึงแฟนคลับด้วยนะคะ
อืม
คุณจั๊กจั่นบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ด้วยที่ผ่านมานะคะ ทราบว่าอดีตผู้จัดการค่ะ ได้นำชื่อของจั๊กจั่นเองเนี่ยนะคะ ไปแอบอ้างค่ะ เพื่อเป็นการทำความเข้าใจที่ชัดเจนนะคะ จั่นขอใช้พื้นที่ตรงนี้ ชี้แจงว่าจั่นกับอดีตผู้จัดการค่ะ ไม่ได้มีการติดต่อใดๆต่อกันแล้วนะคะ ไม่มีความเกี่ยวข้องกันแล้วค่ะ ไม่ว่าในแง่มุมไหนๆทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการกล่าวอ้างเกี่ยวกับจั่นค่ะ ไม่ว่าเรื่องใด จึงขอชี้แจงไว้ให้เข้าใจตรงกันตามนี้ค่ะ อันนี้คือคุณจั๊กจั่นก็ได้แบบว่าชี้แจงผ่านทาง ไอ จี Story นะคะ เอาเป็นว่าเราเข้าใจแล้วกันนะคะว่าตอนนี้เขา
คุณเข้าใจใครคะ
เข้าใจคุณจั๊กจั่นค่ะ
อ่า
เราก็เข้าใจคุณจั๊กจั่นว่าแล้วก็เข้าใจคุณอาบีด้วยว่าถ้ามีแบบว่าเอ้ยมาแบบนี่นะคะจั๊กจั่นมีเรื่องเกี่ยวข้องกัน ไม่ใช่
โอ้
ไม่ใช่แล้วนะคะคุณจั๊กจั่นบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจะเอาชื่อเธอไปทำอะไรนั้นเธอไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบทั้งนั้นเพราะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกันแล้วนะคะ
ข่าวดัง
อ่ะ
ระดับประเทศขนาดนี้หลายๆคนก็เข้าใจแล้วก็ทราบกันดีแล้วรวมไปถึงเรื่องของกฎหมายด้วยนะคุณผู้ชมขาน้องจักรจันทร์เนี่ยก็มีการแจ้งความเอาผิด
อืม ค่ะ อื มค่ะ อืมก็ยังมีคดงคดีกันอยู่ด้วยนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครได้ข้อมูลอาบีอาจจะไปพูดถึงว่าอะอะไรเกี่ยวกับคุณจั๊กจั่นอีกเอาเป็นว่าไม่ได้เกี่ยวนะคะอันนี้ทราบโดยทั่วกันค่ะ
อ่า อืม ให้กฎหมายเป็นตัวคลี่คลายทั้งหมดค่ะ
อืม ค่ะ